ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเที่ยวดูเที่ยวชมนะครับบั้งไฟพญานาคราชที่บ้านน้ำเปนะครับ ก่อนจะไปนะครับ เราก็มารับดูรับชมนะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังโบสถ์ที่วัดป่าเมืองเหืองนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับก็ภาพจิตรกรรม ฝาผนังโบสถ์ ภาพนี้นะครับ ก็จะเป็น ภาพตอนที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดานะครับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ แล้วก็จะเป็นวันเพ็ญนะครับ หรือวันพระใหญ่วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ ตรงกับวันปวารณาออกพรรษาของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เป็นพระพุทธรูป ปางลีลานะครับ ลักษณะเสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองก็เราก็ได้มาเห็นความสวยสดและงดงามนะครับขององค์พระพุทธรูปนะครับเรื่องราวนี้นะครับ ตอนที่พระพุทธองค์นั้นนะเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดานะครับอยู่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นนะครับ พระพุทธองค์ก็ได้ โปรดนะเทศโปรดเอาพุทธมารดาด้วย บทอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะครับหรือว่ากุศลธรรมมานั่นเองอันเป็น กุศลฝ่ายธรรมนั่นเองนะครับ จน พุทธมารดานะครับหรือพระนางสิริมหามายานะครับ ก็ได้บรรลุถึงซึ่งธรรมอันวิเศษขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติหรือภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้นะก็รู้สึกว่าจะมีความลึกซึ้งนะครับ ลึกซึ้งถึงเบื้อง เบื้องหน้านะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังของภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้นะครับ ครั้งเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นนะครับ จะเสด็จลงจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นนะครับ ทั้งสามโลกก็เปิดนะครับด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์นั่นเองนะครับ ก็มี ทั้ง นรกโลกนะครับแล้วก็มนุษย์โลกนะครับที่อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะครับ จนไปถึงสวงสวรรค์ชั้นพรหมโลกคือเป็นชั้นสูงสุดนะครับทั้งสามโลกนี้ก็เปิดออกนะครับ ทั้งสามโลกนี้ก็เปิดออก ไม่ว่าจะเป็นเทวบุตรเทวดานะครับ มนุษย์ครุฑนาคนะครับ อินทร์พรหมยมยักษ์นะครับ ไม่ว่าดวงวิญญาณนะที่ล้มหายตายจากไปจากโลกนี้แล้วนะครับแล้วก็ จะเห็นกันหมดนะครับ ทั้งมนุษย์โลกนะครับเทวโลกนะครับก็จะเปิด ออกนะครับเราเคยญาติที่ล้มหายตายจากไปก็จะเห็นกันนะครับนี่ก็คือปางที่พระพุทธองค์นะครับหรือพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเสด็จลงนะก่อนจะลงนั้นก็เป็นปางเปิดโลกนั่นเอง นะครับ ที่แรกนะครับ เปิดถึง นรกขุมใหญ่ๆนะครับทั้งหมดนะครับมีแปดขุมนะครับที่เห็นกันหมดนะครับก็มี นรกขุมที่หนึ่งนั้นนะครับก็ชื่อว่าสัญชีวะนะครับ นรกขุมที่สองนั้นก็กล่าวว่าการสุตตะ นะครับนรกขุมที่สามนั้นชื่อว่า สังคตะนะครับ นรกขุมที่สี่นั้น ชื่อว่าโรรุวะนะครับ นรกขุมที่ห้านั้นชื่อว่ามหาโรรุวะ นะครับนรกขุมที่หกนั้นชื่อว่า ตาปะนะครับ นรกขุมที่เจ็ดนั้นชื่อว่ามหาตาปะนะครับสุดท้ายนะครับผู้คนรู้จักดีนะครับนรกขุมนี้ก็ชื่อว่าอเวจีมหานรกนั่นเองนะครับอันเป็นขุมนรกที่ลึกที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับผู้ที่จะ ลงไป ตกนรกขุมนี้นะก็จะ มีทำ ปิตุฆาต มาตุฆาตนะครับฆ่าบิดา มารดานะครับทำพระอรหันต์นะครับ แล้วก็ พระ ผู้มีพระภาคเจ้านะทำให้ ห่อพระโลหิตนะครับแล้วก็ยุยงสงองค์เจ้าให้แตกแยกกันนะครับ สิ่งนี้นะครับครูบาอาจารย์เรียกว่าสังฆเพศนะครับสังฆเพศ ตอนที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นนะครับจะเสด็จลงจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นนะครับท้าวมหาพรหมนะครับก็ได้เนรมิตบันไดไว้สาม สาม สามขั้นนะครับสามขั้นสามขั้นนี้จะมีบันไดอะไรบ้างนะครับบันไดแรกนั้นก็คือบันได บันได เงินนะครับบันไดเงินแล้วก็บันไดแก้วแล้วก็บันไดทองนะครับท้าวมหาพรหมนั้นก็ปรารถนาที่จะให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นนะครับเสด็จลง หรือเลือกลงบันไดไหนก็แล้วแต่พระพุทธองค์นะครับปรากฏว่านะครับพระพุทธองค์เลือกลงบันได แก้วนะครับ ด้วยอิทธิและปาฏิหาริย์นะครับขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับในพระวรกายนะครับในพระวรกายหรือรัศมีแผ่ซ่านนะครับแผ่ซ่านออกจากพระวรกายของพระพุทธองค์นั้นนะครับก็ไปกระทบกับ แสงของบันไดแก้วนะครับก็ แสงนี้นะครับก็เลืองรองนะครับไปทั่วสามแดนโลกธาตุเลยนะครับแสงไหนนะครับที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะครับส่องไปไม่ถึงนะครับก็ แสงแห่งพระพุทธองค์หรือแสงที่อยู่ในพระวรกายของพระพุทธองค์นั้นนะครับก็จะแทรกซ้อนเข้าไปได้นะครับที่ไหนมืดๆนะที่นั้นก็จะสว่างนั่นเองก็ นรกนะครับก็มีนรก ขุมหนึ่งนะครับที่เรียกกันว่าโลกันตะ นรกนะครับหรือเป็นนรกกินกันเองนะครับพระไตรปิฎกกล่าวว่าโลกันตะนรกขุมนี้ก็จะมืดมนอนตการจะไม่มีแสงดวงอาทิตย์แสงดวงจันทร์ไม่สามารถส่องไปถึงได้ นอกจากแสงแห่งพระพุทธองค์นะครับจะ แทรกซ้อนเข้าไปแล้วก็ ไปถึงนรกขุมนี้นะครับหรือโลกันตะนรกแห่งนี้กล่าวว่า เปรตในนรกหรือโลกันตะนรกนี้จะเห็นกัน ด้วยสามวาระแห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้านะครับวาระแรกนั้นนะครับพระพุทธองค์เสด็จลงจุตินะครับหรือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระพุทธมารดา สององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า วาระที่สามนั้นก็นี่แหละครับพระพุทธองค์เสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงสาตกเทวโลกนั่นเองนะครับโลกันตนรกนั้นก็จะเห็นกันนะครับนรกเหล่านี้ก็ทำอะไรกันบ้างเราก็มารู้จักกัน ผู้ที่ทำบาปกรรมแล้วไปตกนรกขุมนี้ก็จะมีฉ้อราษฎร์บังหลวง คดโกงบ้านเมือง กินบ้านกินเมืองกินติดสินกินบนนะครับติดสินกินบนผู้คนทั้งหลายนั่นเองก็คือ ไปตกนรกขุมนี้นะครับ ที่เรียกว่าโลกันตะนรกหรือนรกกินกันเองไม่สามารถมองเห็นกันได้ที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้นที่ได้กล่าวว่า ก็จะเห็นกันด้วยกันสามวาระที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนั้นเป็นวันที่สำคัญมากที่สุดวันหนึ่งนะแล้วก็เป็นวันที่มีความมหัศจรรย์นะเป็นวันที่มีความมหัศจรรย์มากในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็น วันที่พุทธเจ้าเปิดโลกธาตุนะเปิดทั้งสามแดนโลกธาตุนะครับก็มี นรกโลกมนุษย์โลกเป็นกึ่งกลางแล้วก็จากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะครับจนไปถึงสูงสวรรค์ชั้นพรหมโลกนั่นเองก็จะเปิดทั้งสามแดนโลกธาตุนี่ก็คือกล่าวเกี่ยวกับ ภาพนะภาพจิตรกรรมฝาผนังโบสถ์นะที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับเป็นปางเปิดโลกนั่นเองก็มีความลึกซึ้งนะครับก็มีความตรึงใจในจิตในใจถ้าใครนะครับได้เข้าไปเห็นไปดูไปชมนะครับถ้าได้ฟังในคลิปนี้แล้วนะครับก็จะ กล่าวระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับว่ามีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับสามารถทำอิทธิปาฏิหาริย์นะครับให้เกิดความอัศจรรย์นะแก่ชาวโลก ทั้งหลายได้รับรู้นะครับว่าการได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นยิ่งใหญ่มากขนาดไหนนั่นเองนะครับก็เป็น รูปนี้นะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ก็ถ้าหมายถึงอีกมุมหนึ่งก็จะกล่าวถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับในศาสนาของพระศรีอาริยะเมตไตรโยนะครับนี่ก็คือทรงเครื่องแบบ กษัตริย์นั่นเอง แล้วเราก็จะมาเดินทางไปที่ จังหวัดหนองคายนะครับจุดมุ่งหมายก็คือบ้านน้ำเปนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปที่บ้านน้ำเปกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านนะครับ เราก็มาถึงที่บ้านน้ำเปนะครับเลาะเลียบ ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่บ้านน้ำเปมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคราชที่บ้านน้ำเปแล้วก็เต็มไปด้วยผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงทั้งฝั่งสปปประเทศลาวก็มีเยอะแยะนะครับผู้คนมา ดูมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคราชนะครับ ความเชื่อที่เหนือเรื่องธรรมชาตินะครับ ก็เรามารับดูรับชมนะครับความสวยสดและงดงามริมฝั่งแม่น้ำโขงที่บ้านน้ำเปนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ เราก็มารับดูรับชมกันนะผมก็จะหยุดการบรรยายไว้ก่อนนะครับดู
ยาได้เด้อคุณหมอเพิ่นยังบ่ทันได้ อ่าจ่ายยาจักเทื่อหาก็มีคนแลกมาอีกเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดต้องการยาแก้ปวดหัวปวดท้อง มาติดต่อได้ที่กองอำนวยการแห่งนี้ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ต่อไปผู้ที่มาร่วมทำบุญ คุณ คุณรัตดาวันแนวแสงอันนี้เพิ่นก็ได้ กินทานร่วมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยบาทนะครับ นะ แล้วเวลา ก็จะมานั่นเข้ามาแล้วพี่น้องเนาะอีกสักน้อยก็เนาะเบิ่งถ้าชม แม่ แม่ยาย อืม ครับโอ้เอา เอาไป เอายายเอาไปใส่อันนั้นให้เพิ่น ประเทศไทยแดงจะเห็น ได้เห็นหกอยู่ พญานาคนี่บอก หลวงปู่พญานาคบอก ก็ไปนอนบอกให้ไปเบิ่งบั้งไฟดิ เอาไซโยเอา ก็ต้องด้วย อ่าต่อไปก็สิอวยพรให้อีกจักหน่อย เออรวมรวม เออบัดนี้ ละ ท่านพุทธาจารย์สิได้อวยพรอันประเสริฐให้แก่มวลหมู่เจ้าที่มาเข้าสู่พิธี ท่านสิอวยพรให้พระพ้นใสทั้งสี่อายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันวัษาเป็นขนาดสักกลาดลวงเขาให้ถึงเท่าดอกหอดพันอย่าได้อายุสั่นตกต่ำดำหมองให้เจ้าข้องกายี อยู่ไปได้หลายร้อย อย่ามีถอยอย่ามีลามรณะแต่ยังสาวยังหนุ่มให้เจ้าได้จอมตุ้มลุงป้าแม่ยายาย วันนั้นขอให้สีสันเหลื่อมคือทองทั้งแท่ง คือหินแปลงขันแต่งไว้กระใสเหลื่อมอยู่บ่เศร้า เรื่องสิเกและเท่าอย่าได้มุนมองสี ทั้งกาย ให้สดใสกระดังทองทาเต็มไปผู้เน้นดูให้หลงยืนลืมยามเจ้าผู้ใสสะอาดอ่างอย่ามีเศร้าดอกเหี่ยวยาน เพิ่นอ่าเพิ่นนั่นกันพี่น้องอ่ากำลัง อ่าไหลมาตามลำน้ำโขง นี่ล่ะ หมายเลขนะครับโอ้บริษัทเลย ครับประชาสัมพันธ์ไปหาเจ้าของรถนข สองห้า สองห้าแปดเจ็ด หนองคายเด้อไปขยับรถนะครับไปขยับรถให้เด้อ อ่ารถ ยี่ห้ออ่ารถนข สองห้าแปดเจ็ดเนาะอ่าไปที่รถของท่านเด้อไปขยับรถให้เพิ่นเนี่ย รถ อ่า เรือไฟของหมู่บ้านน้ำเปกำลังมาฮอดอ่าทา อ่าศาลาแล้วพี่น้อง อ่าคนชมเด้อ อ่า สวยงามบ่นะครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นไหลเรือไฟนะครับไหลเรือไฟที่บ้านน้ำเป้นะครับจังหวัดหนองคายนะครับณริมฝั่งโขงนะครับริมฝั่งโขงบ้านน้ำเป้นะครับ ก็ถ่ายรูป หรือถ่ายคลิปวิดีโอนะครับบั้งไฟพญานาคราช
อ่า
ไม่ได้นะครับก็
เรือไฟของหมู่บ้านน้ำเปกำลังมาฮอด
เลยเอา ไหลเรือไฟมา ฝาก
อ่าทา
เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ
อ่า
ทุกๆคนนะครับ
ศาลาแล้วพี่น้อง อ่าคนชมเด้อ
แล้วก็ เป็นงานที่ผู้คนเยอะแยะมากมาย
อ่า สวยงามบ่ นะครับ
นะครับไปรอดูปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับบั้งไฟพญานาคราชนั่นเองนะครับทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งไทยและก็สปปประเทศลาวนะครับก็จะมารอดูชมมารับดูรับชมนะครับรอดูรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคราชนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความสวยสดและงดงามนะครับของ เรือหรือจุดประทีปถวายเป็นพุทธ บูชาแด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วนะครับ ผมก็ ถ่ายคลิปวิดีโอ บั้งไฟพญานาคราชไม่ได้นะครับ เพราะมันขึ้นเร็วมากนะครับ ก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วนะก็ขอฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปทั้งหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดี ครับ